ถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยมีการเสนอแก้ใน2แบบแบบแรกเนี่ยก็คือการแก้แบบรายมาตราซึ่งเพื่อไทยเนี่ยเขายื่นมาแล้ว4ร่าง4ประเด็นกับอีกแบบหนึ่งเนี่ยนะครับก็คืออยากจะให้แก้มาตรา 256 ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มันแก้ง่ายขึ้นแล้วก็เปิดทางให้มีการจัดตั้งสสรขึ้นมาเพื่อที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่เลยไอ้แบบที่2เนี่ยเรียกได้ว่าแก้ทั้งฉบับเนี่ยนะครับซึ่งแบบแก้ทั้งฉบับเนี่ยเริ่มมีความเห็นต่างกันแล้ว
ค่ะ อืม
ต้องยอมรับนะครับว่าการแก้ไขมาตรา 256 เปิดทางให้มีสสรยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาทั้งฉบับเนี่ยมีสวไม่เห็นด้วยจำนวนมากและใช้เวลานานแถมต้องเสียงบประมาณในการทำประชามติ 1-2 ครั้ง ยังจะต้องทำในการเลือกตั้งสสรทั้งประเทศอีก1ครั้งซึ่งงบประมาณที่ใช้เนี่ยโอ้โหมันก็เป็นเงินกว่า 10,000 ล้านบาท
ใช่ แล้วมันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ ประเด็นที่บอกว่าเลือกตั้งสสรเนี่ยแหละ ตรงนี้สำคัญค่ะ องค์ประกอบของสสรที่ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาลเสนอเข้าไป มีการกำหนดให้เลือกนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิมาร่วมร่างรัฐธรรมนูญ ใช้กลไกการคัดเลือกเลือกมาจากที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย ตัวย่อก็คือทปอ ประเด็นนี้แหละที่ถูกคัดค้านจากคณาจารย์มหาวิทยาลัยอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าไม่เห็นด้วยเลย
ใช่ครับโดยอาจารย์จิตเจริญสอนขวัญครับรองประธานกลุ่มส่งเสริมธรรมาภิบาลในสถาบันอุดมศึกษาบอกแบบนี้นะครับบอกว่าจริงๆแล้วอธิการบดีจากมหาวิทยาลัยของรัฐส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นตัวแทนของประชาคมในมหาวิทยาลัยจริงๆเพราะว่าอธิการเนี่ยถูกเลือกจากสภามหาวิทยาลัยขณะที่กรรมการสภามหาวิทยาลัยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับส่วนมากก็ได้รับการแต่งตั้งจากอธิการบดีอีกทีฉะนั้นที่ประชุมอธิการบดีหรือว่าทปอ.จึงไม่ได้เป็นตัวแทนประชาคมมหาวิทยาลัยอย่างแท้จริงนี่แล้วก็บอกว่าถ้าจะมีตัวแทนจากทปอ.เข้าไปร่างรัฐธรรมนูญหรือมีสิทธิ์เลือกผู้ทรงคุณวุฒิเข้าไปร่างรัฐธรรมนูญได้ควรเปิดโอกาสให้ตัวแทนจากที่ประชุมประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการแห่งประเทศไทยหรือตัวย่อนะครับทปสท.เข้าไปเป็นตัวแทนด้วยเนื่องจากทปสท.เนี่ยมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจาก ประชาคมในมหาวิทยาลัยจริงๆมหาวิทยาลัยแต่ละแห่งเนี่ยก็จะมีประธานสภาคณาจารย์ของตัวเองเมื่อมาประชุมร่วมกันก็จะเลือกประธานขึ้นมา1คนให้เป็นประธานทปสท.ซึ่งปัจจุบันก็คือดร. Chettha sapyen เนี่ยนะครับ
พูดง่ายๆเลยคืออาจารย์จิตเจริญเนี่ยจะบอกว่าถ้าสมมติว่ามีตัวแทนจากทปอ.เข้าไปร่างรัฐธรรมนูญปุ๊บก็ควรจะมีจากทปสท.เข้าไปด้วยเหมือนกันถึงจะถูกต้องจะแฟร์ๆนะคะเพราะว่าเป็นตัวแทนจากคณาจารย์มหาวิทยาลัยจริงๆเดี๋ยวลองฟังเสียงค่ะ
มาเนี่ยไม่เคยมีกลุ่มนี้เข้ามาเป็นตัวแทนในการร่างรัฐธรรมนูญเลยนะครับก็คือกลุ่มประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการนะครับผมมองอย่างนี้ผมมีความเห็นว่าประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการเนี่ยโดยตัวเขาเองเนี่ยนะครับเขาได้รับเลือกจากประชาคมมหาวิทยาลัยคือคณาจารย์มหาวิทยาลัยทุกคนเนี่ยลงชื่อทั้งหมดเลยเลือกประธานสภา1คนและประธานสภา1คนของราชภัฏเนี่ยราชภัฏมี38แห่งเนี่ยประธานสภา1คนเนี่ยก็ไปเลือกประธานขึ้นมาอีกหนึ่งประธานเขาเรียกว่าประธานทปสทนะครับหรือประธานที่ประชุมประธานสภาคณาจารย์และราชการนะครับคนกลุ่มนี้ก็เป็นตัวแทนคณาจารย์ทั้งหมด38แห่งของราชภัฏทำไมเราไม่เสนอประธานสภาทปสทหรือประธานสภาคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชมงคลเนี่ยเข้าไปอยู่ในสสรด้วยเพื่อช่วยในการร่างรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ยผมถือว่ามันเป็นธรรมมากขึ้นดีกว่าที่เราจะไปเลือกคณาจารย์จากกลุ่มผู้บริหารอย่างเดียวทำไมไม่มองกลุ่มที่เป็นตัวแทนคณาจารย์ด้วยเพื่อมันเกิดความเป็นธรรมทุกๆฝ่ายสำหรับคณา
นี่ก็คือข้อเสนอจากคณาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับเกี่ยวกับการเลือกตัวแทนเข้าไปร่างรัฐธรรมนูญซึ่งก็น่าคิดเหมือนกันนะครับแล้วก็ฝ่ายสภาก็ควรที่จะรับฟังในเรื่องนี้ด้วยนะครับ